สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดละ มาดูกับข้าว วันนี้เน้นเป็นขนมจีนนะคะ อันนี้ขนมจีน อันนี้เป็นของหวาน อันนี้เป็นผลไม้ ยังเหลืออยู่นะคะนี่วันนี้จะเงียบๆนิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้คนจะเยอะ เขามาทำบุญวันแม่กัน เดี๋ยวอันนี้เราจะยกไปทีหลังนะคะ ยกไปถวายทีหลัง นะคะผู้เฒ่า นนคุณยายอุ่นนะคะ วันนี้เรามีผ้านะคะ ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ผ้าผ้าไตนะคะ ของอีท ของอีทแอดมินแม่แหลมค่ะ แล้วก็มีถาดด้วย มาถวายนะ เดี๋ยวแม่แหลมจะถวายพระ พระอาจารย์บุญมานะคะ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นปัจจัยนะคะ ของพี่ณรงค์ พี่ณรงค์งามดีนะคะ ทำบุญถวายปัจจัยนะคะ ซ่อมบำรุงหลังคา หลังคาที่หินลงหล่นลงมาใส่ที่วัดผาแอกนะคะ อ่า นานแล้วเหมือนกัน แม่แหลมยังไม่ได้เอามาถวายพระอาจารย์ วันนี้ถือโอกาสถวายพร้อมกันนะคะ ทำบุญ ทำบุญพร้อมๆกันเลย ของย่าด้วยนะคะ ย่าเมลอนก็แจกขนมจีนนะคะ ทำบุญแจกขนมจีนชาวบ้าน แล้วพี่ณรงค์ก็ทำบุญนะคะ ซ่อมบำรุงหลังคาค่ะ คือหินหล่นลงมา ที่แม่แหลมไล่นั่นนะ ไล่แล้วเป็นรูเป็นอะไรนะ พระอาจารย์เริ่มขึ้นไปซ่อมแล้ว เดี๋ยวถามพระอาจารย์อีกทีนึงนะคะว่า พระอาจารย์จะให้ไปช่วยวันไหน พระอาจารย์จะเปลี่ยนสังกะสีไหม หรือยังไงนะคะ เดี๋ยวถวายพระอาจารย์ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะ สำหรับการทำบุญในวันนี้นะคะ การทำบุญกับทางวัดแล้วก็กับชาวบ้านของเรา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่ทั้งย่าแล้วก็พี่ณรงค์นะคะ ทำบุญกับชาวบ้านกกอกมาโดยตลอด พี่ณรงค์ก็เช่นกัน ย่าเมลอนก็เยอะนะคะ ตั้งแต่ ตอนโน้นจนมาถึงตอนนี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ยังอยู่กับพวกเราชาวบ้านกกอกนะคะไม่ทิ้งกันไปไหน ที่เมตตาชาวบ้านกกอกนะคะให้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้งทนุบำรุงวัดวารามของเรานะคะเวลาเรามีบุญ มีงานมีอะไรนะคะทุกคนก็ร่วมสมทบ ทำบุญนะคะ ทำบุญกับพวกเรา ด้วยดีเสมอมานะคะขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีหลวงปู่ลิ้นนะคะที่ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองลูกหลานชาวบ้านกกอกก็ขอให้บุญบารมีหลวงปู่นะคะปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง ทุกๆท่านเช่นกันนะคะที่มีความรักแล้วก็ปรารถนาดีต่อพวกเราชาวบ้านกกอกทุกคนนะคะ ขนมจีนแจกไปหมดแล้วนะคะ แต่ยังมีเหลือสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราทำให้ใหม่ได้ ผู้ใหญ่บอกว่ายังเหลืออยู่แม่แหลมยังไม่ได้ไปดูนะคะว่าเหลือเยอะแค่ไหน เดี๋ยวถ้าเหลือก็ทำมาวัดอีกค่ะพรุ่งนี้ นะคะ นี่ค่ะ ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ครัวทุกคนนะคะที่ช่วยกันตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มนะคะเมื่อคืนเนาะแม่แบม
แล้วก็ตีห้าเช้า
เอาเมื่อเช้านี้ตีสี่ตีห้าประมาณนี้ค่ะ ขอให้ได้บุญได้กุศลด้วยกัน เดี๋ยวรอพระท่าน เอาถวายก่อนเลยดีกว่าเนาะแม่แบมเนาะ
ฮะ
ถวายก่อน
ได้
เดี๋ยวแม่แบมมาเป็นแอดมินให้หน่อย ถือกล้องให้ค่อยหน่อย
นะ
ถือถือแบบนี้เด้อ ถือแบบนี้
โอ้ย ถือถือข้างไหนอ่ะ
ถือแบบนี้นี่แบบนี้ก็ได้ไม่ไม่บังกล้องก็พอ
เออ อ่ะไม่ไปฉันทำได้
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปถวาย
ไปไปไป ไม่แหลมเข้าไปถวาย
หันยังไงนี่มือบัง เรียบร้อยค่ะถวายเรียบร้อยแล้ว มีพ่อไปได้นะบ่ซื้อปุ๋ยซั่นนะ <laughs> เห็นมันแดดไปเนาะ
เออถ้าสันพันสงสัยทำงานกับเพื่อนไม่ติดแต่แบบนี้แหละ
เออฉันไม่ได้ซีเรียส <laughs>
คุณแม่น่ะไม่ลงมา ไม่ลงมา
เล่าเตรียมไปอำเภอได้ผู้ใหญ่ไหม
ไม่เป็นไร
ผู้ใหญ่เตรียมไปประชุมที่อำเภอ
อ่านึกว่า ดักว่าพัดย่านั่นนะนึกว่าเพิ่น นึกว่าเห็นอะไรที่มันน่าเกลียด
เพลอ เราจะเป็นแอดมินนะคะ <laughs> แม่แบมกับเฮียพอเป็นคนยก ป้าเบิ้ลมาซอยยกแน่ นักบ่ เออเออไม่เปลี่ยนเพื่อซะ ป้าเบิร์นบอกว่ายกมีเพ ป้าลุง เอาเอาน้ำข้าวปุ้น เอากระตุกเอาเอาเลิกไปก้อนก็ได้เออเอาออนไลน์ไปก้อนก็ได้ ซ้อนยุผ้านี้ด้วยสะ ป้าเบิร์นมาเอาซ้อนซื้อนี่ <laughs> อันนี้ยังไม่มีช้อนนะคะ
มีแล้วมีแล้วมาเดี๋ยวนี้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 เอาซ้อน บาทเดียวสดซ้อนเดียวเลยสดหลายซ้อนกว่านั้น
<laughs> หมดยัง ใจเย็นๆ
ในสวนกล้วย
ยายอ้วนต่ำเสา ยังไม่เมิดมันบอก หอดสิเลยแล้ว เรียบร้อยค่ะ มาอย่างรวดเร็ว เนี่ย มานั่งคือยาย <laughs> สาวซ้ำน้อย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา สาธุ สาธุ สาธุค่ะ